โอเคนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับช่องพี่ตะวันไม่ใช่ น้องพี่บักตะวันเอหลอกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับก็จะมาเผาศพในเกม Minecraft กันนะครับผม มาครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ดู มาเยี่ยมญาติเหรอ นี่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการ เตรียมไว้แล้วนะครับ นะครับ จุดเลยครับ เดี๋ยวรอไปสักพักนะครับมันก็จะมีควันดำขึ้นนะครับ มันไหม้แล้วไม่ไหม้หรอไม่ไหม้แล้ว ไม่ไหม้หรอ ไม่ไหม้หรอ ทำไมตัวเราไม่ติดไฟอ่ะทุกคน เราเป็นเทพเจ้าอ่ะ มันบั๊กหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูควันดำกันครับ ว้าว ควันขโมนะครับผม นะครับควันก็จะ มีไฟนะครับผมอุ้ยเสียงดังครับ ซึ่ง นี่ครับควันนะครับผมนู่นนะครับควัน ซึ่งเรานะครับก็จะทำซึ่ง EP นี้นะครับเรานะครับก็จะทำการ สร้าง เตาเผา ศพ เด็กด้วยนะครับนี่นะครับอันดับแรกนะครับ คือศพเด็กนะครับมันเผาง่ายนะครับผม มันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนใหญ่เนาะ ซึ่งคนใหญ่มันต้องใช้ถ่านเยอะแล้วก็ไม้เยอะใช่ไหม แต่เนี้ยเด็กครับมันไหม้ง่ายเนาะ ใครมันเอาใยแมงมุมมาไว้ตรงนี้วะ มันปิดไฟได้ปะปิดไฟไม่ได้หรอ เฮ้ยปิดไฟไม่ได้กลัวจังเลยอะครับ สุเร อาวุส อันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเผาก่อนนะครับ ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาศพเด็กที่เป็นน้องผมเนี่ยแหละมาเผาครับ มันกวนผมนะครับผม โซเร นี่ครับ เพียงแต่ต้องใช้ไม้เยอะเท่านั้นนะครับแต่มันไม่ง่ายไงทุกคน ไหว นี่ครับน้องผมมัน เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ทันล้างหน้าเลยเอส เกือบพูดแล้ว โซเล นะครับ ซึ่งเราก็จะขึ้นมาล้างหน้าแบบนี้นะครับ นี่ครับผม โซเล เอาฟไซ ซึ่งด้านบนนะครับ นี่ครับต่อเติมไม้ด้วยครับต่อเติมไม้ไว้นะครับ นี่ครับ นั่นนะครับก็เผาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะไหม้หมดนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ยังไหม้ไม่หมดนะครับเดี๋ยวช่วยก่อนครับ เสร็จเลย เอาไฟ จุดไปแค่นิดเดียวครับไฟลามเยอะมากจุดไปแค่2 ครั้งเอง โอ้โหอันนี้จุดไปแค่2 ครั้งเอง ซึ่ง นี่ครับสมมุติว่าเราเป็นคนตายใช่ไหมครับเราก็จะเป็นแบบนี้ โซเร โซเรเนี่ยครับมันก็ ถ้าเกิดมีลมถ้าเกิดไม่มีลมเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงไปเลยนะครับแต่ถ้า มีลมเนี่ยมันก็จะ บินไปขวาบ้างหลังบ้างหน้าบ้างซ้ายบ้างนะครับแบบนี้ เฮ้ย อะไรวะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ ไม่ครับผม โซเร โอ้โหเรียบร้อย ของใหม่ๆครับ พังเรียบร้อยครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เราซ่อมใหม่ก็ได้ เรามีวิธีซ่อมอยู่แล้วนี่วางแค่นี้ก็พอเลยครับ นี่ครับโอ้โหทำไม ไม่ครับ เกือบพูดแล้วสเลอสปลีอสไล อสเลย โอ้โหนี่ครับว่าแล้วทำไมมันถึงระเบิด อะไรวะ เฮ้ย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  อะไรอะทำไมมันเป็นแบบนั้นสเลอสไต เฮ้ยทำไมมันถึงติดไฟวะทุกคน เฮ้ยทุกคนทำไมมันติดไฟอ่ะ ขอดูก่อนนะ มันติดมาจากตรงไหนอ่ะสเลสเต อะไรทำไมมันติดวะ มันติดมาจากตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ เอามาครับ เดี๋ยวผมไปดูในเมมก่อนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ้าศพก็ไม่ โอ้ยศพ โอ้ ขอ เติมไม้ก่อนนิดนึง พอ มันไหม้อีกแล้ว อ้าวฝนตก เลย เอสได้ นะครับจุดไปนิดเดียวเอง ควรขึ้นอย่างเยอะอ่ะวิทำไมมันจุดไม่ติดอ่ะทุกคนสเล สเปสเล อ้าวเฮ้ยทำไมมันด่าบาทุกคนทำไมทุกคนมันด่าบาทุกคนทำไมมันด่าบาสเล อือฮึ สลกาเซโกเบเซ ไม่แค่นี้พอ ดีนะครับ คน เฮ้ยมันไม่ โอ้โหดีนะครับที่มันไหม้ไม่เยอะนะครับที่ผมสังเกตนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ที่ช่องที่ อะไรวะจำ ช่องตะวันเอล็อกด้วยนะคะบ๊ายบาย